ตำปลาทูเขาทอดปลาทู
ตำปลาทูทอปลาทู
พ่อไปกินทั้งรถโท
เออทอโทบัดนี้
ต้องกินเหล้าโท
กินแล้วรถทัวร์ เวลาฟ้าลงกรุงเทพนะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้จะให้ร้ายใคร เนื้อหาในคลิปวิดีโอมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม เช่น เรื่องลามก ดื่มสุรา ดูดบุหรี่ เป็นต้น บุคคลอายุต่ำกว่า 18 ปี ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด ท่านผู้ชมทุกท่านควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับ สุผู้สุคนทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นวันพิเศษนะครับ มา พบพ้อนะครับไอซ์ไซมายามฮอดเฮือนฮอดบ้านนะครับ พี่เซียงพิ้วนะครับ สกลนครอำเภอพังโคนนะครับ มายามมาเล่นนำมาแล้วก็เฮียปองนะครับ มาด้วยกัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมเอาพี่
บอกได้หรอบ่
ถามก็ว่าได้ครับพี่นะว่าได้นะ
สบายดีพี่น้องครับพระธาตุเชิงชุ่มกูบานพาตนากุพานคูเมืองงามเรื่องน้องหาแร่ตะการปราสาทเพิงสวยสุดซึ้งสาวผู้ไทยถิ่นมันในผลธรรมนี่คือคำขวัญของจังหวัดสกลนครบ้านเกิดของเราผมเสียงเพียวเมืองสกลนครผมเลยน้องเก่งนะ MrKeng ฮะเร็วๆนี้จะเปลี่ยนชื่อช่องอีกแล้วฮะไม่รู้ใช้ชื่ออะไรครับ เก่งเนี่ยว่าผู้ไทยเลยพี่น้องสำเนียงบอกนี่ผู้ไทยแท้ๆ 100% เลย
ครับ คนผู้ไทยคนผู้ไทยผู้ไทยกระป๋องแล้ว
เข้าเราขึ้นว่าห้วยเข้าผู้ไทยกับผมนี่เก่งผู้ไทยหมดแล้วเนาะ ช่องเก่งผู้ไทยหมดแล้วโอ้ยเก่งเก่งคือกันคือเก่งกาจ
ครับ
เก่งผู้ไทยพี่น้องครับเป็นเรื่องพี่น้องผู้ไทยบ้านเฮาเนาะแต่ซึ่งผมเป็นผู้เล่าเด้
ให้เรา
ผมเป็นผู้เล่าเล่ามุงกุบล เล่ามุงกุบลพี่น้องครับก็ฝากช่องด้วยนะฮะเดี๋ยวในทริปหน้านี้เราจะเดินทางไปที่
ครับ
แขวงไซสมบูรณ์ภูหัวโล้นที่เซียงเพียวมีโอกาสเดินทางไปทั้งพุ่นนะเดี๋ยวไปยามกันพาน้องเก่งไปแคมปิ้งบนภูเขาเอาบรรยากาศความเป็นธรรมชาติของเมืองลาวทางฝั่งสปป.ลาวบ้านเมียจันป่องทั้งพุ่นนะฮะ
บอกครับจานปองมีเมียอยู่คุณครับ
โอ้ย8 คนพุ่นเนาะ
รอบนี้เดียวยังไปฝากกู
โอ้โห
งวดก่อนสุตุกตาไป แต่ลูกออกมาเป็นผู้ชายสุตุกตาไปพ่อมึงกระเทยตัวลูก
รอบนี้เอาอุลตร้าแมน
สืบปืนตัวไป
อุลตร้าแมนปืน
อุลตร้าแมนมันตัว นะฮะ
ก็นะครับก็ดีใจครับที่มื้อนี้ไอ้ชายมาหานะครับในวันมานั่ง
จวดน้ำกันได้แล้วดื่มดำ
ดื่มด่ำจวดจวดจวด
สายจวดเนาะ
นะครับบรรยากาศนะครับ เพื่อนพี่น้องก็มากมายนะครับเมืองเบื้องหลังเมืองเบื้องหลัง
รุนแรงบรรยากาศ
พี่น้องนะครับ แล้วก็ มีสาวสาวสาวแก๊งแม่บ้านนะครับ ครับ
นะฮะ
แต่
คำเก่า
เดินครับไป
ฝากไว้กับพี่น้องฮอแนเดอร์ซอยอยู่ซอยสู้เป็นกำลังใจให้นะครับตอนนี้จิมมี่อุ้มลูกมาแล้วครับผม
ครับพี่จิมครับ
ลูก จิมมี่ก็อุ้มลูกมาแล้วฮะจิมมี่เอ๊ะมีลูกเหรอ
ครับ
พี่จิมโอ้
สร้างเป็นละวะ
นี่
ลูกพี่จิมครับ
ลูกสาว ใช่ดู
โอ้โหเป๊ะเลย
หัว หยองเหมือนกันเป๊ะ
หน้าคือกันเพราะว่าบัดนี้เอามึงจังบ่บัดนี้
ทำไมมีตัวเองอยู่ในกล้องปะเลย
อืม โอ้ มีได้ยังไงอุ้ย อันนั้นอานะไม่ใช่พี่นะตัวเล็กเฉยๆนะ อานะลูกนะ
สงสัยอยู่หลานสาวจิมมี่ลูกอายเพื่อนพี่น้องครับ
ลูกไอ้โทนี่
ลูกพี่โทนี่ลูกสลบลูกเซียวนี่ลูกสาวผมลูกมา ให้พ่ออุ้มเลย พ่อจะอุ้มเหมือน ลูกอุปการณ์มาพ่อ ลูกสาวผมนะครับพี่น้องครับ ฝากพี่น้องนะเดี๋ยวทริปหน้าจริงๆแล้วเราอยากผมน่ะอยากนัดเก่งนานแล้วแต่ไม่ค่อยว่างทีเพราะว่า บ้านเรามันมีเขื่อนน้ำอุ่นแต่ใกล้บ้านเราห่างไปประมาณ20 กิโล
ดีบ้านเรา
ของนี้บ้านเราเลยพังโคน เราจะไปแคมปิ้งกันเพราะว่าพวกเราจริงพวกเราเป็นคนสายแคมป์ ชอบออกจากบ้านไปนั่งธรรมชาติชิวกัน นะที่เขื่อนน้ำอูนพังโคนแล้วก็เร็วๆนี้ที่ผาละแงงนะฮะจังหวัดกาฬสินธุ์นะฮะเราจะไปกันไปแคมปิ้งกันนอนสัก1 คืน2 คืน นะฮะจะไหมพี่ป่อง
แม่ครับเราจะไปแคมปิ้ง
ไปกินเฮ็ดกับข้าวกิน
เฮ็ดกับข้าวกินทั้งคู่หมดแล้วข้าวเนาะ มันบานเนาะ
ปิ้งเนื้อปิ้งเสือ
เนื้อปิ้งเสือย่างเนื้อพุ่นละเฮ้ย
ย่างเนื้อตำปลาทู
ตำปลาทูตำปลาทู
พ่อไปกินทั้งรถโท
ตำปลาทูบัดนี้
ต้องกินเราทู
กินแล้วรถทัวร์ เพราะเราฟ้าลงกรุงเทพนะเฮ็ดได้เลยได้น้องแม่กระทบประตู
สิไปกรุงเทพว่าห่อเขาไปกินทั้งรถโทขึ้นประทัน
ผู้ไทยแท้
ผู้ไทย
ผู้ไทยกับป๋อง
คันเอาดีคันเว้าผู้ไทยฟังบ่รู้เรื่องอะพี่คนอื่นเขาฟังบ่
เอากับคนผู้ไทยสิฮู้จักกัน
ถ้าเป็นผู้ไทยกระป๋องถ้าผมไปเว้ากับหมู่นะเนี่ยบ่รู้เรื่องผู้ไทยเรนูผู้ไทยมุกดาหารเนี่ยฟังบ่รู้เขาว่าค่อยเป็นคนเหนือ เหนือกาฬสินธุ์มาน้อยนึงครับ
เหนือกาฬสินธุ์พี่น้องครับ ฝากไว้นำนะทริปหน้าเร็วนี้เราจะเดินทางร่วมคลิปกับ พี่เก่งผู้ไทยแล้วนะเจอกันครับเป็นนักเลิกอะฝากพี่น้องติดตามเดี๋ยวนะพี่น้องเด้อ
คันได้เปลี่ยนชื่อช่องไหมชื่อช่องว่าอย่างไรพี่
เก่งผู้ไทย
แต่ค่อยบอกไทยเลย
เพราะไทยก็สิเผลอเขากับผู้ไทยนำเนาะเอาผู้ไทยนำพร้อมนะเนาะไอ้นักเลิกได้
ไทยผมผู้ไทย
มันคือ
แล้วก็เก่งพูดไทยก็ได้เอา
เก่งพูดไทยเก่งพูดไทย
เอาแล้วแต่น้อง
ครับ แล้วก็ขอบคุณพี่ชายมากๆนะครับที่มาเยี่ยมมาหยามแล้วก็ได้เจอกันโอ้ยโดนเติบก็สิได้พอกันครับอีหลีนัดกันตั้งแต่โดนแล้วล่าสุดในงานกล้องห้วยไร่นะพี่
โดย
พอกันโดยบังเอิญโดยไม่ได้นัดหมาย เหมือนอะไรนะ22รูปนะอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับหยอกหยอกหยอก หยอกหยอกครับโอ้ยตั้งแต่ป่านนะพี่ตั้งแต่งานกล้องห้วยไร่ครับ ผมยกแก้วพี่
ใช่เหรอ
ไม่ทันแล้ว
ไม่เป็นไร
บ่ทันแล้ว
ทันแล้วทันแล้ว
นะครับก็ ขอบคุณพี่เซียงพิวมากๆนะครับวันนี้แล้วก็ขอบคุณพี่จิมขอบคุณเฮียปองนะครับแล้วก็เพื่อนๆพี่น้องทุกคนนะครับที่
พี่เซียงเพียวก็เป็นเพื่อนเก่งเหรอ
เอาเลยเพื่อน
นี่มาหาหมู่จะเพื่อน
เพื่อนพ้องน้องพี่นี่
เพื่อนพ้องน้องพี่มาเซี่ยว
แห้งมือ
ขอบคุณเพื่อนนะครับ
ครับขอบคุณครับแล้วเจอกันใหม่นะครับโอกาสหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่แล้วจะได้สนุกกว่านี้
แค่5 นาทีเอง
เอาแค่นี้แหละพี่
ของเก่ง2 ชั่วโมงนะถ่ายคลิป
2 ชั่วโมง เฮ้ยกูไปสารคามแล้วเว้ย
เรายังไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรร่วมกันเลยมาพบ
มันจะมี
มาพบปะ
กินข้าวปาร์ตี้กันเยอะ
พบปะ
ชวนน้องยังไปเขื่อนนะชวนน้องไปยังเขื่อนน้ำอูนบ้านเรา
ไอเสียงเราสาวนะครับ งานเราหลายแต่ผมก็ได้เวลาแค่นี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคน
ไปสารคาม
ไปทำอะไรบอก
ไปบวงสรวงหนังคายอ้อ
ของใคร
ของบอสโจสารเพชรบ้านแพง
โอ้บอสโจยมนินทร์ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงจะทำหนังเข้าโรงภาพยนตร์
ใช่
นักแสดงนำคือ
เสียงเพลวแล้ว
เอ้ยนี่ธรรมดา
น้ำกลนเขา
กับใครอีกกับใครอีก
ก็หลายคนอยู่
ประธานใหม่
เออครับผม สบายดีพี่น้องพ่อกัน
ครับบ๊ายบายครับขอบคุณมากครับขอบคุณทุกท่านครับบ๊ายบาย
เดินทางก็เดินนะครับผมฝ่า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 
ขับรถดีๆครับพี่ขับรถดีๆครับ